เห็ดอันนี้กินได้บ่พี่น้อง เบิ่ง เห็ดอะไรเอ่ย นี่ บ้านเฮาก็เห็ดน้ำหมากน้ำเผิ้งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอยู่นี่บ่กินเนาะค่ะ แอนไม่กินนะคะ โอ้โห เบิ่งค่ะ แก่แล้วค่ะเห็ด แก่เก็บตามแก่เนาะค่ะ ดอกน้อยกะน้อย ดอกแก่กะแก่ ก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะ เห็ดอยู่ที่ไหน โอ้ย ฟังเลยค่ะ เห็ดจังซี่นี่ เก็บยาก ว้าว
ย่างไปเบิ่งนะ
โอ้ย โอ้ย อัน อีหยังเกาะ แมงวันตอม อัน โตคือแมงวันนี่แหม หลายคัก
เห็ดอีหยังเป็นจังซี่
เนาะ
เห็ดตายแดดเด้อ
เห็ดตายแดดพี่น้อง
เวินเวิน
ไม่เปินเวินค่ะ เห็ดไม่เปินเวิน เห็ดแปนแวน คนก็เสีย มับแดดเพราะคนเนาะ
เออ บ่มีก็ย่างลงไปพุ่นเนาะ ย่างลงไปพุ่นคือเก่า ออกไปพุ่น ออกไป
นับประสาหยังกับเห็ด
คันเห็ดใหญ่แล้ว อันนี้เราเป็นเห็ดซัมเมอร์ซื่อๆ คันหนาเห็ดใหญ่มาก ผู้นี่ เต็มหมดผู้นี่
โอ้ยเนาะ
โอ้ ปีนั่น
หยังบ่เป็นหยัง นั่นค่ะ
ในป่าฝ่าห้องนี่เขาฝ่าออกเด้
แน่ อย่าว่าเว้า พาหยุมหัวเห็ดค่ะ ฝนฮ้องแล้วเด้อหมู่เจ้า เบิ่ง โอ้ย หยุมขึ้นมา ถ่ายคลิปสองสเต็ป หยุม
ใกล้ๆ ขึ้นแล้วก็
หยุมขึ้นมาเสร็จ ตัดขา อู้ ยอม
ขาโยนตะกร้าป๊อก
เราเฮ็ดงานบ่ได้แล้วสเต็ปเดียวคือหมู่
เก็บไปด้วยกัน เอ้า แม่น สงสัยบอลไอ้บวกสิออกแล้วมั้งนี่ ออกสองรอบที่ขนาด อีหลามีเซนส์นี่หว่า
เก็บนั่นนะอุ้มนั่น สิตัดขาเห็ดแล้วมึง
ขาใหญ่เหมือนคนเก็บเลย
นี่ค่ะ หยุม เฮ็ดทาหยุมทานี่กันนะ เป็นยังไงเพื่อนเพื่อน ว้าว
ของแม่เด้อยู่ในตู้เต็มอยู่นะ ดอกน้อยๆ นั่นแหละ
อุ้ย เบิ่งพี่น้อง จกหญ้าเข้าไปนี่ มีตานเดียวอ่อยต่อยเบิ่ง
จกดาก
<laughs> แม่ข่อยก็สิจกดากข่อยนำเด้พี่น้อง แม่ก็หาเห็ดไว้ให้ลูกเก็บเด้ บ่เก็บแม่นั่น อย่าไปนี่จากเลย บอกให้เก็บแล้วไปนี่จากตีดิ <laughs> เขาสิไปนี่จากก็บ่ได้ดิพี่น้อง เออ บ้านเจ้าของถ่ายคลิปนี่แฮงสิเฮ็ดได้เฮ็ดสองสเต็ปบ้าน โอ้ย สิได้จังสิได้มาตัดดิพี่น้องเบิ่ง อีแม่ข่อยกะบ่เก็บหนี เข้ากีบเมฆพสุธี พี่น้อง เบิ่งค่ะ ดอกจ่งไว้ อันก็สิจ่งไว้เด้อค่ะ เพราะว่าให้มันเป็นเห็ดใหญ่ต่อ ดูค่ะ ว้าว อุ้มนี่ค่ะ มึง หาลางเทื่อเขาแอนก็บ่ได้อยากตองเด้พี่น้อง คันตองแล้วแล้ว มันสิอันนะ เสียดายแหม อยากให้เพิ่นเป็นเห็ดใหญ่ค่ะ เอ้ย ดอก เบิ่ง เอาไว้ให้เพิ่นเป็นเห็ดใหญ่ต่อค่ะ น้อยเห็ดใหญ่ ตาผัดเก็บมาก็สิพ้อเห็ดสีเหลือง เห็ดมื้อเช้านี่ โอ้ย จังไดอันนะ บ่พ้อน้ำคัก ดอกน้อยก็ไว้ให้มันใหญ่ ดูค่ะ โอ้ย เสียงฟ้าฮ้องพี่น้องได้ยินบ่ แต่ว่าพูดถึงว่าดอกพัฒนาใหญ่เนาะ แต่ว่ามันเป็นเห็ดใหญ่เหรอดินี่
บ่ มันก็มา อันนั้น เฒ่าแล้วนะ
อุ้ย ป่าแถวนี่ หาลังจุ่มกะอันนะ สีเหลืองดีอยู่ หาลังอันกะอันนะ สีอือทื่อนะพี่น้อง